อย่ามาเล่นเกมมาคุยกับพี่กัน เสียงนั่นพี่นะ
เออ
นั่นแหละเสียงนั้นแหละเสียงพี่เรายังโหลดไม่เสร็จเลย
ได้ skill สลิมละ
ไม่รู้ว่าเอาแครอทมาทำมากินทำไม
ไม่เล่น
อีกก็ตุย
เอาแครอทไปแลก skin สลิม
สลุม
สลิมนะ
เหมือนไม่ค่อยอยากเล่นน่ะดิ
เน็ตไม่ดี
เอาหวี
เอา
โอเคได้หนึ่งแล้วแหละ
โอเค
ก็จะเริ่มเข้าแล้ว
เริ่มเข้า หาของก่อนนะ
ไม่หลับอีกไม่หลับไม่หลับ อาลีเหรอ หรือ
อลิส
อาลี เอา
อลิส
ไปแล้วเหรอ
อลิสได้แล้ว
โอเค อาลีได้แล้วนานยัง
แล้ว
โอเค กี่วันแท้ ครับ
ประมาณสัปดาห์ที่แล้วมั้ง
โอ้เอาอะ กระตุยออกไป
เป็นคดี
ไม่เอาอย่าสอน
เออ นี้
สัมพันธ์เพื่อรักรัก
อันนี้เล่นเป็นโหมดปกตินะ
มาก โอเค
เออเออ เออ โอเคไปเลยไป
เอาเย้เย้เย้
กดเตรียมพร้อม
เย้เย้เย้ เย้เย้ เย้เย้ เย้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 
โอเคเข้าแล้ว
มีใครมั่งเนาะไอ้พี่กัน
เป็น มันเป็น
โอเคใส่แล้ว เอออะไร
อะไร
อีเลื่อน อีชอบเลื่อน มันเลื่อน จะบุเกียดี อีใส่นั่นชื่ออะไรนะ
เออ เล่นคีล่าเล่นคีล่า
ค่ะ
ไม่ใช่อาญาไม่ใช่อ๋อคีล่าคีล่า
คนเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค
เป็นเมนคีล่า
บูม หืม หมดตัดมีค่าเลย เชื่อ อันนี้ใครนะ
เยนแวนแวนแวนปกติเขาจะเรียกว่าแวน มั้ง มั้งนะ
ใช่มีตัวก๊อปเป่าเนาะไม่มี
อ่ามีแผ่น
มี นี่
ม
อีปักกระพงมีอีปักกระพงด้วย
ี
มาอีกแล้ว
มีไอช้างน้ำมีช้างน้ำแพนด้า
อีปักกระพงก็คือตัวสองนะ อีแพนด้าแล้วก็บักช้าง แล้วก็ปลากระพง
เออ
ก็ดู
สองตัวชื่ออะไรวะจำไม่ได้
สองตัวนี้เหรอ
ทำไมเกาะพี่เป็นสีทองวะ
แหละ
เนี่ย ทำไมเกาะเป็นสี
หนูรู้นะ บางคนมันก็จะไม่มีกรอบมั้งนะไม่รู้ทำไม ช่วยด้วย I am ปินค้าง
โอเคมา
เต้นไปแล้วอะ
ไปเร็วปิมมาเร็วมาเร็วเร็ว
ค้าง ช่วยด้วย
เอาเรามาโหลดกันเถอะ
อย่าไว้เอาไม่จะกดให้ทำไมน่ะ อย่ามัวแต่เต้น ว่าแม่ง
ไม่เร็วเร็ว
อีมันมัวแต่เต้นอ่ะอีแหวนอ่ะ
ซื้อของเลยเดี๋ยวซื้อของซื้อของด้วย
แหวนมันมัวแต่เต้นอ่ะบอกแหวนอ่ะ
บิมมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ประตูเลย
อย่าให้ support เราต้องอยู่คนเดียวเป็นไม่ได้ไม่ได้ support อยู่คนเดียวแล้วคือ support มันตีไม่แรงอ่ะ มานี่มานี่ไปไหนรอด้วย
ไปไหนไงมันจะสู้กันไง วันนี้ โอเคเลือดเต็มแล้ว
มานี่
โอ้
มานี่มานี่
คลิปเราตายใช่ไหมหรือไม่ตาย
คลิปเราตี
โอ้ไปเร็ว
เอ้ยพี่ขอนี่พี่ขอ
โอเค เฮ้ยปากกระพงปากกระพงเลือดน้อยแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งปิม
ฮะ
เพื่อนสู้ได้หรอกเพื่อนน่าจะสู้ได้
ปากกระพงมันมาสองตัวเลยแล้วน่ะ
โอ้ย ปิมเฝ้าเล็งล่างปิมอยู่กับช้างที่ ไปอยู่กับช้างที่
อีช้างอีช้างตัวอีช้าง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 น้องเคยเห็นไหมช้างหรือเปล่า
อีช้าง อีช้างคืออะไรวะ
ช้างมัน น้องเคยเห็นช้างหรือไม่เปล่าช้างมันตัวเบามาก
ปิมที่ไป มาแล้วมาแล้วกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ช้างมันตัวไม่เบามาก
พอมันช้างมันตัวหนักไง
ก็ช้างมันตัวอ้วนมาก
หมอนี่หมอนี่หมอนี่
ใครแย่งยาฉันเนี่ย คีบอีคีบนั่ง จะดี
เก๋หน้าหนูหมา โอ้ยเอา
อีคีบตัวเตี้ย
อีเตี้ย
อีเตี้ย
มานี่แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกระโดดเข้าไปก่อนกระโดดหลบ อะไรอะอะไรอะไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งเลย เอ้ยไม่ยุ่งตบหน้าหันเลย
จะตายอยู่แล้ว
ไอ้
ต้องหลบด้วยเหรอ
ไม่ไงไม่ยุ่งได้ของกู
อี
มันก็ยุ่งจังเลยจะเป็นอะไรนักหนาเนี่ย
มันมาสามตัวได้ไหม
สามตัวเหรอสามตัวเหรอหลบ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 เข้าไปในนี้
สามตัวแซ่บ สามตัวแล้วมันแซ่บไง
ตูมตูมตูม
อันนี้ช่วยได้ใช่ไหม
มึงคิดว่าตัวเองเป็นซี่เหรอไม่ซ่านะ
มันซ่ามากมันจะคิดตัวเองซ่าอีช้างจะหนีมานี
มึงอีช้างเป็นๆมึงกลับมาดิ
่ อีช้างเป็น
มึงคิดว่าตัวเองเป็นเป๊ปซี่เหรอมึงคิดว่าตัวเองแปลงร่างเป็นเป๊ปซี่เหรอ
คิดว่าตัวเองกำลัง
อีปลากระพงมาปิม
อีกับอีปากกระผงอีปากกระผงอย่าหนีปากกระผงปากกระผงมานี่
เออยังไม่ต้องกลับ
ปากกระผง
แหมมึงซ่าจังเลยนะ
ได้แค่หนึ่งคิว เพราะโดนคนอื่นน่าจะแย่อยู่
พิมช่วยด้วย
ทำไม
โอ๊ยอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับฉันนี่ หนีฉันหนีหนีหนีนี่ฉันหนีฉันหนีจับฉันไม่ได้หรอกจับ เอาไปดีกว่าไปดีกว่า
คิดว่าตัวเองซ่ามากเหรอคิดว่าตัวเองซ่ามากเหรอจะหนีก็สิเลือดเหลือกระแต๋วเดียวอะ เลือดเหลือกระแต๋วเดียวมันยังสู้มันยังกล้าเลยอะ นี่ค่ะเจ๊ชายอีปากกระพงมาป้อม
เอาเถอะ
มาป้อมดิมา
อีกระพงส้มอ่ะ
อีปากกระพงมันมั่นอะมันจะมาป้อมให้ได้เลย
มึงมั่นอ่ะ มั่นอ่ะมึงมั่นอ่ะมึงมั่นเกินอ่ะ โอ้สมหน้า นี่คือหน้าตาของคนมั่นนะฮะ
ใช่มันจะมี
แป๊บนึง อีเตี้ยมึงก็ไม่อย่ายุ่งกับคลิปกูดิ
อีเตี้ยก็คืออีคีบอีกคนอีคีบแดงนี่แหละ
ก็มึงเดินไงอีคีล่ามึงจะสงสัยเหรอว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากเนี้ย มึงเดินลงไปเลนล่างโอเคมึงรู้แล้วนะ
คีล่า
มึงทำอะไรยุ่งกับอะไรลองกูทำไมหมอเนี่ย มึงเนี่ยซ่ามากเลยนะแต่มึง รอ skill กูมาก่อน นี่ซ่านะขอ อะไร
เฝ้าเลนล่างก่อน
มดกัดตีน
มันไม่ได้เหม็นมากเลยเหรอ อีตุ
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับกู
มาหากูมาหากูมาหา
ว่าไม่โดนว่าให้ตีก็ตีไม่โดนตีโดนก็เป็นต่างใจตี
โหทำไมฉันรู้ทำไมฉันช้าจังมารีบสิอีฉันเป็นแปง อีฉันเป็นแปง
อีชาเป็นโดนนี่โดนไปโดนไปอีชาเป็น
โอ้
โอ๊ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกันนะ
อีฉันเป็นแปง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 อีเป็นแปงอีเป็นแปงย่านนี้อี
โอ๊ยอีชาเป็นอีชาเป็น อันนี้แหมเลื่อนเหลือน้อยแล้ว ทำมาเป็นหนีบิมช่วยด้วยดิ
ใครวะ
บิมช่วยที
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนยิง จะหนีอย่าหนีอย่าหนีเข้าใจไหม อี
พี่รู้สึกว่า Mobile Legends มัน warp เร็วกว่า ROV ว่ะ
เพราะ
รู้สึกมัน warp เร็วกว่าเฉยๆ
แต่ไหนสนุกกว่า
ROV
อีช่างกันฉันช่างกันอีช่างกันอีช่างกันอีช่างกัน
Mobile Legends ไม่รู้
เซฟเซฟคิดว่าตัวเองเป็นซ่าคิดว่าตัวเองซ่าบ้างเหรอคิดว่าตัวเองกำลังเป็นเป๊ปซี่อยู่แล้วตอนเนี้ย
มาตบป้อมหงาย
ตบป้อม ตีป้อมหงุยไปเลย มาดิ
โอ้อะไรอะแถวนี้เขาห้ามตีแถวนี้เขาห้ามตีแถวนี้เขาห้ามตีมา อันนี้ก็ยุ่งไม่เข้าเรื่องไม่ได้เขาไม่ได้เรื่อง กระโดด
อีปากกระพง อีปักพง
มันเพื่อนกูจะสู้อีปากกระพงได้ใช่ไหม
ไม่ดูนะ
โอ้ยอีปากพงมานี่มานี่
โดนลงไปเรียบร้อย
อีกระพงแดง ปิมดูศพอีกระปิมดูศพอีกระ
อีช้างเป็น อีช้าง
ปิมดูศพอีกระพง
<laughs> ทำไมเข้าไปในนั้นเลยอ่ะ คิดว่าตัวเองกำลังเป็นเซ็กซี่อยู่หรออย่าหนีดิ มานี่กันก่อนมาหามาสู้กันก่อนอย่าหนี
ไม่แน่เอาอีนี่ใครก็ได้นี่ไม่ต้องหนีเลือดน้อยแล้วอย่าหนี หนีเหรอชอบหนีเหรอเราเนี่ยชอบหนีเหรอ
วะ อีปากกระพง
อีกระพงปิ๊มล่อมันเอามาจากป้อมก่อนไม่งั้นมันจะหนีเข้าป้อม ปิ๊มอย่าไปยืนวัดกับมัน ไม่นะไม่อย่ามาวัดตารางเมตรแถวนี้
อีปากกระพง
อีกระ
อีปาก
พงเขียวมึงมานี่มึงมานี่อีกระพงอีพวกกระ
อี
พงเขียวทั้งหลายเนี่ย อีเหล่ากระพงมานี่มึงมานี่มึงมานี่อีกระพงอีกระพงส้ม
เคยได้ MVP ด้วยแต่น่าจะไม่ได้เพราะโดนแย่งคิวอ่ะ
อีกระพงชมพู มึงอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งอีกระพงชมพู
ช้ำนะ HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ตรงนั้นโคตรเดือดอ่ะ
เดือดจริง มีพลังเหมือนกัน เหมือนจะวิ่ง โคตรช้าอันเนี้ย รอด้วย
เฮ้ยทำอะไรเพื่อนกูเนี่ย มึงทำอะไรเพื่อนกูเนี่ย
โอ้ยิงเลยวะเนี่ย
ไม่ไหวแล้วนะ ทำอะไรเพื่อนกูไว้มึงทำอะไรเพื่อนกูไว้จำได้ใช่ไหม โอ้แหมเลือดเหลือน้อยแล้วซ่านะขอซ่าเหรอ มึงอย่ามายุ่งคลิปกูอีก ตาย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 อีเพนด้า ตายไปอีกี้
อีกี้ตัวปลอมอีปักพงฆ่ากู
อีกระพง
อีปักพง
อีกระพงส้มโย
อีปักพงฆ่ากู
สรุปไม่จะกระพงสีอะไรวะ กระพงเขียวกระพงส้มกระพงชมพู
กระพงเหลือง
Dragon and Slayer
ไม่ใช่
มึงอย่ามายุ่งกับเพื่อนกู
ถูกส่งออกไป
ติด
ตอนนี้ตรงนี้มันมาก
นี่ไหนอีกระพงตาย อยากให้เข้าไปหาเหรอได้เดี๋ยวเข้าไปหา กลับบ้านเลยเดี๋ยวพี่บล็อกให้
An enemy has been defeated.
โอเค
เหมือนพลังมันจะลดทีละนิดทีละนิดนะไอแวนอะ ปักแวนอะ
มึงมานี่มึงมานี่มึงไม่ต้องไปไหนมึงไม่ต้องไปไหนมึงไม่ต้องไปไหน
อีปักพง
มึงไม่ต้อง มึงอยู่ตรงนี้แหละ อีปากกระพงโอ๊ยโอ๊ยแล้วมันไม่ล็อกอีปากกระพงเนี่ยอ้าอีปากมึงอย่าเข้า
อันนี้เราน่าจะชนะมาข้อนี้นึง
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
กลับฐานก่อนกลับบ้านก่อนมีบ้านด้วยเหรอ ตู่ ออกมาจากป้อมฉันบอกให้แกออกมาจากป้อมเข้าใจไหม ออกมาจากป้อม อีนี่ก็เสือกไม่เข้าเรื่องนี่เสือกไม่เข้าเรื่องนะมึงเสือกไม่เข้าเรื่องอีช้างเป็นอะไรหืมเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรมากเปล่าเป็นอะไรมากเปล่า อีนี่ก็เสือก
มึงมามึงมามึงมากูไม่เล่นไม่ไหวแล้วอีกระทงมึงอะไรอย่ามึงอยากมางานรวมญาติเหรอ
<laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงอีปากกับฉันฆ่าอีปากกระพงเรียบร้อยแล้ว
อันนั้นเดี๋ยวขอซื้อแตงโมก่อนแตงโมหรือเปล่าอะแตงโมค่ะขอเรียกว่าแตงโม
ฮะ แตงโม
แตงโมฟื้นชีวิตอะ
ฮะ
มานี่มาอยากมีส่วนร่วมนะเหรอมาได้ ก็อย่ามาตีกูเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะมึงเดิน เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
ก็เสียงใครสักคนนี่แหละ
เสียงใครตาย
เพื่อนมั้ง หรือตัวอื่นนี่แหละ
แต่ทีมเราแทบไม่มีผู้หญิงเลยนะ แต่เมื่อกี้พี่ก็ยังไม่ได้ตายด้วยหมาซ่านะใช่ไหมมึงซ่านะใช่ไหมนาซ่าเหรออยากไปทำงานกับนาซ่าเหรอ มึงชอบทำงานกับนาซ่าเหรอ
อีซ่า อีซ่าชอบทำงานกับอีซ่าเหรออีแบบว่า
ฮะ ได้ยินอีกแล้วอ่ะอ๋อเสียง อีคลิปเสียงอีคลิปติดปีก เสียงฟ้าไม่คือแบบแปลกๆว่ะ อย่ามายุ่งคลิปกู
ไม่กระฉิว
โอ้ยังไม่ได้ทันได้ตีป้อมเลยอ่ะ
โหเร็วเกิน
แค่นี้ก่อนนะ